สวัสดีค่ะ พบกับช่องป้าแมวเกษตรวัยทอง มื้อนี้ก็ออกมาสวนแต่เช้าอยู่ มาเก็บถั่วฝักยาว เออ ได้มาเก็บแล้วก็เลย แวะมาเบิ่ง อ่า ถั่วที่เราปลูกไว้ คิวๆต่อไป <laughs> นี่ก็ผ่านไปบ่แม่นประมาณสองอาทิตย์แล้วบ่ ก็งามขึ้นแล้วเห็นบ่ ตอนแรกที่งอกขึ้นมาป้าแมวว่าต้นเพิ่นเป็นหยิกๆนะแหม <laughs> กะป้าแมวก็รองพื้นด้วยไอ้ปุ๋ยชีวภาพกับอันปุ๋ยคอกขี้หมู อืม ก็งามอยู่ ป้าแมวก็ละว่าแม่นเพิ่นจะยิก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 ไปเรื่อยๆ ขยับมานี่ก็เป็นแตงกวา แถวนี้เป็นเมล็ดที่ป้าแมวลงแถวแรกเลย ป้าแมวลงไอ้หมักถั่วฝักยาวแล้วป้าแมวก็มาลงแตงกวาอายุเท่ากันนั่นล่ะ <laughs> เออ เพิ่นได้อันปุ๋ยคอกนำเพิ่นก็งามเนาะ ชุดที่แล้วน่ะป้าแมวบ่ได้ใส่อันบ่ได้ใส่อันปุ๋ยคอก ป้าแมวจะรองพื้นด้วย ด้วยอันปุ๋ยชีวภาพธรรมดา รองแบบบางๆอะนะ ก็เลยบ่บ่งาม ก็อีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวแก่กับอากาศหนาวพร้อมนั่นล่ะ เฮ็ดให้อันแตงกวาเราบ่โต <laughs> พอมาอากาศเริ่มร้อนขึ้นก็ได้การอยู่นี่ ป้าแมวก็ทยอยมาลงเม็ดเพิ่นอยู่ มื้อละสองแถวสามแถว <laughs> มันก็มีอายุที่ห่างกัน เออ อยู่นี่มันก็ประมาณสิบเอ็ดสิบสองแถวเนาะ ป้าแมวก็ลงไว้มื้อละสองสามแถวบัดนี้ กว่าจะฮอดแถวสุดท้าย <laughs> เอ่อ ข้างทั้งนั้นก็เริ่มจะแตกพุ่มแล้ว อ่า แถวที่ลงสุดท้ายนี่ก็ยังอัน ยังเพิ่งจะหงายจากถั่วงอก <laughs> เออ อืม นี่เป็นสามแถวสุดท้ายนี่ สามแถวสุดท้ายที่ป้าแมวลงไล่ไล่ไล่กันมาเนาะ เออ อันนี้ยังเพิ่งฟื้นจากถั่วงอกอยู่ <laughs> เห็นบ่ ข้างนั่นก็จนจะแตกพุ่มแล้ว ข้างนี้ก็เพิ่งเกิด นี่ยัง ยังมีเม็ดอันเกาะอันอยู่ในอันใบอันแตงกวาอยู่ <laughs> เออ <laughs> ทยอยลง แต่ว่าก็จะได้เก็บ ระยะเก็บเกี่ยวกะไล่เลี่ยกันนั่นล่ะ เพิ่นก็ทยอยเป็นไปเรื่อยๆ เวลาอันเพิ่นติดหมาก ฟังอันสุดท้ายของอันหลักข้างแตงกวาน่ะกับป้าแมวก็มีฟักหอมเนี่ย ที่อัน เป็นพุ่มเขียวๆน่ะ เห็นบ่เพิ่นก็อยากมาขึ้นข้างน้ำอันแตงกวาอยู่ ป้าแมวก็เลยว่า ปล่อยเพิ่นเลย ให้เพิ่นขึ้นนำกันนั่นล่ะ <laughs> เออ เดี๋ยวพามาแวะเบิงหน่อไม้ฝรั่งแป๊บหนึ่ง อยู่ข้างๆกันนี่ละ ว่า <laughs> การทดลองหน่อไม้ฝรั่งป้าแมวนี่มันเป็นจั่งใด เนี่ยเขาก็พรวนดิน เออ พรวนดินแล้วก็เอาปุ๋ย ปุ๋ยเคมีมาล่อเพิ่นแล้ว <laughs> ตอนแรกนะใส่แต่อันปุ๋ยคอกขี้วัว เออ กับเพิ่นคลุกแกบเพื่อให้ดินเพิ่นโป่ง บัดนี้ลงแล้วลงปุ๋ยเคมีใส่แล้ว เออ ก็คาดว่าสิงามขึ้นอยู่ดอก <laughs> อ่าเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆ สิได้ผลจั่งใด <laughs> มื้อนี้ก็สวยแล้วป้าแมวจะได้กลับบ้านแล้วนี่ <laughs> อาใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าแมวนะจ๊ะ มาตามรุ่นหน่อไม้ฝรั่งนำป้าแมว <laughs> แตงกวาก็ปลูกคนละรุ่นก็สิได้เก็บไล่เลี่ยกันไป ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ